อากาศดีคักพี่น้อง มาเบิ่งเครื่องบิน อันนี้เขาประกาศอีหยัง มาแล้ว ช้าๆ ค่อยมาแล้ว โฆษณา ทำงานกันมาเลยพี่น้อง ย้อนแสง ย้อนแสงอาจจะบ่ได้คัก เบิ่งโรยูนมากินสตรอเบอรี่ข่อยพี่น้อง ปลูกหลายอย่างแล้วล่ะ กำลังเริ่มขึ้น หอม กระเทียม อันนี้ยังไม่ปลูก อันนี้กำลังแยกต้นไม้มา สนใจทักได้นะคะ เยอะแยะเลย ข้างในก็มี อันนี้กระเทียมยักษ์ <laughs> หัวมันนี่ส่ำใหญ่กว่ากำปั้นเด้อพี่น้อง อันนี้กระเทียมธรรมดา กระเทียมธรรมดาแต่ต้นอวบมาก ปลูกหยังก็บ่ได้ ไอ้แมงมันกิน แปลงพุ้นแปะปลูกแล้วเทื่อหนึ่ง <laughs> แมงกินหมด รื้อใหม่เฮ็ดใหม่ โอ้ อากาศดีคัก งามแต่หอมและแมงบ่กิน อันนี้ก็ผักชีล้อมแก่แล้วไม่มีใครมาเก็บเลย ไล่ตาบอ <laughs> อันนี้ก็กระเทียมป่า อันนี้มาห่อ สิเอาเม็ดมันไว้ว่าสิเอาไปปลูกไทย ถ้าได้ไปเมืองไทยสิเอาเม็ดมันนี่ล่ะไปหว่าน อาจจะขึ้น เพราะว่ามันขึ้นได้ทุกที่ ผักแป้น สองกอ ขึ้นซุปี สะระแหน่ก็กำลังขึ้น เอามาถิ่มไว้ ผักชีล้อมงามคักกินกับลาบเด้อ มาเก็บเอาเด้อ